แม้ทะเลจะท่วมโลกนี้จนจมหาย แม้พื้นดินทลายจนมองไม่เห็นใคร ฉันนั้นขอให้สัญญา ต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ จะร่วมทุกข์และสุข ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ มาร่วม งานแต่งงานนะครับ และงานมงคลสมรสของเราสองคนนะครับ อยากจะเชิญเพื่อนๆมาดู พิสูจน์รักของเรานะครับ มาดูซิว่า
ค่ะ
รักของเราระยะเวลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
15 ปีค่ะ
15 ปีอะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วอะฮะ
15 ปีมัน
เราใช้เวลานานพอสมควรที่กว่าจะมีวันนี้นะคะก็
เรา
วันเนี้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักทีนะคะก็อยากจะเชิญเพื่อนๆนะคะให้มาเป็นคนสำคัญของเรานะคะ
ครับผม ก็ ท่านใดที่ไม่ได้มานะครับผมก็
ฝากซองมาก็ได้เนาะ <laughs> มีคนถามเยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานนะคะก็วันนี้แต่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เชิญนะคะเชิญมาร่วมเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเราขอบคุณค่ะ
นะ <laughs> ก็ยังดี ครับขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
ก็จะมีแต่เรา จับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จะมีเธอเคียงคู่กับฉัน แม้ทางนั้นจะไกลสักเท่าไหร
อย่าลืมไปงานนะครับ
17 พฤศจิกา
แต่เรา คอยควงแขนไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าชีวิตขึ้นลงอย่างไร ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอ